แฟน
เอ้ยอะไรนะ
ของแฟน
เฮ้ยดูทุกคนผู้ชายสบายกระเป๋าให้ มันดูตุ้งติ้งมากเลยนะ
ก็ไม่เป็นไร
เออทุกคนมีเสืออยู่ในตัวนะคะเออ เสืองามเอี่ยมก็น่าน่ารักอ่านมาเลยไปกินอะไรต่อไหม
ไม่เอากินแล้ว
เอาดีๆฮะ
กินแล้ว
โอเค
ไปไหนต่อ
ไปนู่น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 
ตลกอ่ะ
เดินไปทางนู้น
ตลกอ่ะ
ไม่อายเหรอสะพายกระเป๋า
อายทำไมของแฟน
เอ้ยอะไรนะ
ของแฟน
เฮ้ยดูทุกคนผู้ชายสะพายกระเป๋าให้ มันดูตุ้งติ้งมากเลยนะ
ก็ไม่เป็นไร
เออทุกคนมีเสืออยู่ในตัวนะคะเออ เสืองามเอี่ยมก็น่าน่ารักอ่านมาเลยไปกินอะไรต่อไหม
ไม่เอากินแล้ว
เอาดีๆฮะ
กินแล้ว
โอเค
ไปไหนต่อ
ไปนู่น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 
ตลกอ่ะ
เดินไปทางนู้น
ตลกอ่ะ
ไม่อายเหรอสะพายกระเป๋า
อายทำไมของแฟน
เอ้ยอะไรนะ
ของแฟน
เฮ้ยดูทุกคนผู้ชายสะพายกระเป๋าให้ มันดูตุ้งติ้งมากเลยนะ
ก็ไม่เป็นไร
เออทุกคนมีเสืออยู่ในตัวนะคะเออ เสืองามเอี่ยม
น่ารัก
ก็น่าน่ารักอ่านมาเลยไปกินอะไรต่อไหม
ไม่เอากินแล้ว
เอาดีๆฮะ
ดูแล้วดูอีกดูแล้วก็ยิ้มค่ะ
กินแล้ว
โอเค
ไปไหนต่อ
ไปนู่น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 
น่ารักมากๆ
ตลกอ่ะ
เดินไปทางนู้น
ตลกอ่ะ
ไม่อายเหรอสะพายกระเป๋า
อายทำไมของแฟน
เอ้ยอะไรนะ
ของแฟน
เฮ้ยดูทุกคนผู้ชายสะพายกระเป๋าให้ มันดูตุ้งติ้งมากเลยนะ
ก็ไม่เป็นไร
เออทุกคนมีเสืออยู่ในตัวนะคะเออ เสืองามเอี่ยมก็น่าน่ารักอ่านมาเลยไปกินอะไรต่อไหม
ไม่เอากินแล้ว
เอาดีๆฮะ
กินแล้ว
โอเค
ไปไหนต่อ
ไปนู่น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 
ตลกอ่ะ
เดินไปทางนู้น
ตลกอ่ะ
ไม่อายเหรอสะพายกระเป๋า
อายทำไมของแฟน
เอ้ยอะไรนะ
ของแฟนจะอายทำไม
ของแฟน
เฮ้ย
ชอบใจมากเลย
ดูทุกคนผู้ชายสะพายกระเป๋าให้ มันดูตุ้งติ้งมากเลยนะ
ก็ไม่เป็นไร
เออทุกคนมีเสืออยู่ในตัวนะคะเออ เสืองามเอี่ยม